ญครับน้องปุยปิยนุช
เชิญพี่ปุยครับ
เชิญครับ
อ่ะเสียงปรบมือพี่ปุยจ้า
ปุยปิยนุชครับเชิญครับมีอะไรจะพูดจะคุยอะไรยังไง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มาแล้ว
FC น้องไลอ้อนนะคะ น้องฟอร์ม น้องซันนะคะ
ครับ
แล้วก็น้องลีโอนะคะ บ้านหมิวบ้านปุยด้วยนะคะ
จ้า
สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ โอ้โหจะคำนับอะไรขนาดนั้น
สนิทกันสนิทกัน
ค่ะ วันนี้ก็เดี๋ยวมาฟังเพลงจากปุยกันเลยเนาะจะได้ไม่เสียเวลานะคะ
ครับ
วันนี้มาฝาก2เพลงค่ะ
อ่ะลุกขึ้นโยกย้ายได้จากด้านซ้ายด้วย
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
To you
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
To you
Happy birthday to you.
To you
Happy birthday to you.
To you
Happy birthday, happy birthday.
ขอพรให้ตัวเอง
เว้ย
ขอพรก่อนเลยเจ๊
ครับ ขอให้ได้เงินดิจิตอลงวดหน้า Happy birthday
Happy birthday to
ขอบคุณค่ะ
สุขสันต์วันเกิดพี่ปุยปิยนุชจ้ะ ครับผม ผมไม่มีอะไรจะให้พี่ปุย อ่ะเอานี้เลยแล้วกัน
<laughs> น้องไล
ครับ
อันสนใจให้รางวัลพี่ไหม
ไปหลังเวทีดีกว่าเจ๊
แม่มีแอบไปให้ส่วนตัว
มันถอดลำบากเจ๊
พูดไม่ต้องกระซิบ
น้องเราเริ่มออกลายแล้วเว้ยซัน
ไม่อยู่ตรงนี้กระซิบทำไมเนี่ย ใครอยากกระซิบเป็นไรอันเลย
อ่ะอวยพรอวยพรหน่อยอวยพรหน่อยอวยพร
อวยพรหน่อยครับ
ก็อันนี้เป็นเค้กนะครับ เนื่องด้วยวันเกิดของพี่ปุยนะครับแล้วเลยมาแล้วด้วยนะครับ แล้วเนื่องด้วยวันนี้ศิลปินยุ้งข้าว
ครับ
ไรอันพี่ฟอร์มแล้วก็หลายๆคนเลยนะครับ
ครับ
เราร่วมตั้งใจและครอบครัวซันจัดให้ย้อนหลังดีกว่าเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับ
เต็มที่เลย
ก็ขอให้มีความสุขแล้วก็เป็นที่รักของแฟนเพลงหลายๆท่านนะครับ ชื่อเสียงโด่งดังร่ำรวย แล้วก็ร้านคาเฟ่ของเขาเปิดอยู่ตอนนี้
อ่ะเปิดแล้วนะครับผม
ให้มั่งคั่งด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมจ้าง RSF ไปร้องด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ต้องบอกกับแม่ๆก่อนนะครับ ว่าขอบคุณมากแล้วก็ดีใจด้วยนะครับ ที่แต่เราอาจจะร้องไม่ได้เยอะเลยเพราะมีทำแสดงลิเกด้วย เดี๋ยวผมจัดย้อนหลังคอนเสิร์ต3คนรวดเลยมาตรงนี้เลยนะครับ นะฮะ
เป็น3+2พิธีกรด้วย
อ๋อได้ คือมึงไปไหนต้องมีกูสองคน
ถ้าเราทางบ้านผมต้อนรับไม่ดีหรือว่าผิดพลาดไงขอประทานอภัยด้วย
ครับ
แต่ก็ยินดีแล้วก็ดีใจที่ทุกคนมาร่วมสนุกในงานไหว้ครูนะครับอ่ะเนื่องด้วยเป่าเค้กหรือยังครับ
เป่าไปแล้วครับผมเป่าไปแล้ว
อ๋อเป่าแล้ว โอเค คราวนี้เดี๋ยวให้พี่ปุยร้องเพลงดีกว่าครับเอาขอถ่ายรูปรวมก่อนดีกว่า
ได้ครับ
ชุดแรกเลยอ่ะขอกล้องด้วยครับแอดมินครับขอกล้องด้วยครับ
มาถ่ายรูปหน่อยฮะ
กล้องทุกบ้านถ่ายรูปได้นะฮะมาเลยครับตอนนี้
มาถ่ายรูปรวมหน่อยนะครับ
มาเลยครับ ขอถ่ายรูปรวมไว้ก่อนชุดแรกแต่
ได้
ครับ
ชุดหลังมีอีกนะฮะ มาเลยฮะ
ครับ
โอเคนี่
ไหนอ่ะ
อ่า
กล้องบ้านน้องไรอันใช่ไหมฮะ
เทส
มา บ้านผมตากล้องเยอะมากเลยนะฮะแต่ตอน
ยังไงฮะ เยอะมากเลยใช่ไหมครับ
ไหนอ่ะ
เช้าเช้านี่เยอะ
แล้ว
แล้วตอน
แต่เย็น
ตอนนี้
เมา
เมาแล้วนะฮะ
ก็มึงให้เขาแดกตั้งแต่เช้า
เราคอยดูนะพรุ่งนี้นะ เออ อ่ะยิ้มยิ้มยิ้ม
เออ
แม่ แม่ แม่ใส่เสื้อหนูอยู่ไหม
ไรอันร้องลิเกอวยพรพี่ปุยหน่อย
ฮะ
ถูก
ไม่เป็น ไม่เป็น
โอเค อ่ะ เรียบร้อยนะครับได้ภาพเลยนะครับขอบคุณมากครับปรบมือให้พวกเรา
เห็นไหม ปรบมือ
เย้
หน่อยครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกท่านเลยนะคะมาเดี๋ยวฟังเพลงกันจริงๆแล้วเนาะ
ครับจริงๆแล้วอันนี้ของ